สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็พลัง 10 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ 10 ล้านแทบจะ 10 ล้านเป๊ะๆเลยนะก็คือหลังๆเนี่ยดันพลังค่อนข้างยากมากๆนะเพราะทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเก็บเนาะก็เดี๋ยววันเนี้ย จะมาเปิดเป็นเขาเรียกว่าจะมาเปิดกิจกรรมกุญแจแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนิดหน่อยนะแล้วก็จะมาเขาเรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ละกันว่าเราควรจะเอาเพชรเนี่ยไปลงทุนกับการดันพลังส่วนไหนที่จะคุ้มที่สุดนะเดี๋ยวจะลองดูกันนะว่า อันไหนบ้างนะที่เราทำกันไปเนี่ยอันไหนมันจะดีบ้างนะก็ก่อนจะชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาก็ เดี๋ยวขอเริ่มด้วยกิจกรรมกุญแจก่อนแล้วกันเดี๋ยวพูดก่อนเลยว่ากิจกรรมอันนี้นะตอนแรกปกติเนี่ยของช่องเราเนี่ยผมจะเก็บครบ120ดอกแล้วเปิดนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย คอมมาแดงอันเนี้ย3อันเนี้ยผมมีค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยประจวบเหมาะกับที่เราทำทันจิโร่ไปเนี่ยเราใช้ทรัพยากรกล่อง หีบแดงที่เลือกของเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาเปิด40ดอกเพื่อเอาเป็นทางด้านของอันนี้ก็คือจะเป็นการเร่งกล่องอันนี้เพื่อรอทางด้านของชิโนบุมานั่นเองนะหลักๆคืออย่างนั้นเลยมาเดี๋ยวเริ่ม40ดอกเอาแบบว่องไวเลยนะเพราะว่าเนื้อหาวันนี้คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ ในการดันพลังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นแค่เปิดฟรีๆเฉยจะไป คอมมาทอง ได้เศษแดงอันนึง โอเคได้ทอง2อันแล้วก็เศษแดงอันนึง เกลืออยู่นะ โอเคหลักๆเราคือเจ้านี้นี่อันนี้อย่างอื่นก็ช่างมันไปก่อนไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีอันนี้99ขาดอีกอันนึงเท่ากับว่าเติมพรุ่งนี้ก็น่าจะได้อีกกล่องหนึ่งละก็ชิวๆแล้วกันแล้วก็ คอมมาอันนี้สีทองเรา ไม่ได้ใช้ในตัวหลักนะเพราะว่าทีมหลักผมเนี่ยสีทองคือค่อนข้างครบหมดแล้วคือขาดสีแดงแค่ไม่กี่อันเพราะฉะนั้นแล้วเราขอ รีหมดเลย นี่สีทองรีเผื่อใครไม่รู้นะสีทองเนี่ยรีแล้วมันจะได้เป็นเศษอันสีแดงนะ โอเคเท่ากับตอนนี้ผมมีฉาดโอเคมีครบสีแดงแล้วอันหนึ่ง มาเดี๋ยวเราไปลองใส่ให้ตัวไหนที่ขาดวะ เดี๋ยวนะ กิยูขาดชิโนบุก็ขาดอยู่เราจะใส่อย่างละ4อันก่อนมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะ นี่มัน fighting นี่หว่าเดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่ม อันนี้เพิ่ม attack อันนี้มันขาดแหละ HP attack อ๋อ ชิโนบุมีครบแล้ว HP attack อ่ะโอเค HP attack ก็ใส่ให้กิยูแหละ ใส่ไป ป๊าบก็ให้ แล้วก็ สีอันนี้เราก็รีทิ้ง เพราะเราไม่ได้ใช้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาอัพพลังอีกนิดนึง มา อัพให้เป็นเลเวล 30 เพราะส่วนตัวเนี่ยผมอัพทุกตัวก่อนนะ คอมมาเนี่ย อันนี้มันแล้วแต่คนแล้วกันนะ แต่ว่าผมอัพทุกตัว คอมมา6อันเนี่ย ทุกตัวให้เลเวล 30 หมดก่อน จะเห็นได้ว่าเนี่ย ชิโนบุอะไรเงี้ยก็ 30 หมด แล้วก็เนสโกะก็ 30 หมดนะ แล้วก็พอเราอัพ 30 หมดทุกอันเนี่ย แล้วแต่หลายๆคนนะ บางคนอาจจะอัพ 20 ให้หมดทุกอันก่อนก็ได้ เพื่อเป็นการแบบดันพลังเฉลี่ยตัวละครแต่ละตัวให้มันเท่าๆกัน พลัง ID มันจะได้ขึ้นสูงขึ้นนะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็พอทำของตัว ให้เฉลี่ยครบทุกอันแล้วเราค่อยมาลงกับตัวหลักอีกทีนึง อ่ะ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรม ที่เราควรจะลงทุนลงเพชรเพื่อได้พลังตัวละครที่ค่อนข้างเยอะที่สุดมาก่อนนะ ก็ หลักๆเดี๋ยวพูดจากการประมูลกิลก่อนละกันนะ อ่ะ ประมูลกิล อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะ ประมูลกิลเริ่มตีบอสกิลได้ตั้งแต่ตี 5ถึง7โมงเช้าของทุกวัน เวลาบ้านเราเลยนะ ตี 5ถึง7โมงเช้าของทุกวัน ประมูลของกิลเริ่มที่7โมง2นาทีถึง7โมงครึ่ง แล้วก็ประมูลโลกประมาณ7โมง1นาทีจนถึง7โมง44นาทีอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาในการตีบอสและประมูลของกิลนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อไอเทมของกิลกันเลย เดี๋ยวเอาตั้งแต่อันนี้ก่อนละกัน เอาเป็นหิน potential หินม่วงอันนี้ก่อน นี่ อ่ะ หินม่วงอันนี้ 1 เม็ดในการประมูลกิลราคาขั้นต่ำคือ 500 เพชร อ่ะ 500 เพชรนะ ต่อ 1 เม็ด แล้วก็ ตัวละคร 1 ตัวเนี่ย มันอัพได้ถึง tier 10 นี่ก็คือ tier 10 ตั้งแต่ 0 จนถึง tier 10 ใช้หินม่วงทั้งหมด 27 ก้อน 27 ก้อนนะ เราก็เอา 27 ก้อนไปคูณ 4 อ่ะ เดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขด้วยเลย แป๊บหนึ่งนะ ก็ 27 ก้อนคูณกับ 4 ช่อง อ่ะ อันนี้ดาบก็ 27 ก้อน เกราะ 27 ก้อน หมวก 27 ก้อน รองเท้า 27 ก้อน คูณ 4 เข้าไปก็จะได้เท่ากับ 108 ก้อน อ่ะ ก็คือเนี่ย 4 ชิ้นเนี่ย 1 เซตเนี่ยที่เราทำเนี่ยใช้หิน potential สีม่วงเนี่ย 108 ก้อน อ่ะ 108 ก้อนคูณราคาขั้นต่ำ อันนี้ผมเอาอิงราคาขั้นต่ำนะ ราคาขั้นต่ำ 108 ก้อนคูณ 500 เท่ากับ 54,000 เพชรอ่ะเนี่ย1เซตเนี่ยเราต้องใช้เพชรทั้งหมดเนี่ย54,000 เพชร แล้วจะมีคนถามว่าแล้วมันคุ้มไหมพี่ในการ ทำมันเนี่ยมันคุ้มไหมเดี๋ยวเราจะมาทำการรีให้ดูนะมา ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 10.03 นะดูตรงนี้เอา 10.03 มันคือ 10 ล้านเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะมันดู 10 10.03 อ่ะนั่นแหละ10.03 เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะทำการรีให้นี่รีอันนี้1อันมาเสีย 200,000 4อันก็ประมาณแค่8ประมาณล้านหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรมารีดูปั๊บแล้วก็หมวกแล้วก็รีไป ก็รีไป อันนี้รีไป ประมาณนี้อันนี้คือรีหมดแล้วนะขั้นศูนย์หมดแล้วนะก็จาก 10.03 เหลือ 9.90 อ่ะก็จะเห็นว่าพลังมันอาจจะไม่ได้แบบเด้งค่อนข้างเยอะเท่าไหร่มันหายไปแค่แบบประมาณ 0.1 หายไปประมาณแสนกว่าๆได้ประมาณแสนกว่าๆเดี๋ยวนะผมจำตัวเลขไอ้อย่างเงี้ยไอ้จำอย่างเงี้ยไม่ได้น่าจะหายไปประมาณแสนกว่าๆพลังหายไปประมาณแสนกว่าๆอ่ะถามว่าแสนกว่าๆเนี่ยมันเยอะไหมต้องบอกก่อนเลยว่าแสนกว่าๆเนี่ย สำหรับใครที่ เริ่มปั้นอาจจะเอาไปลงอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่าแต่ว่าสำหรับใครที่แบบตัวละครมันตันๆแล้วอ่ะ การอัพพลังแสนกว่าๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ของที่จำเป็นแบบที่สุดแต่ว่ามันคือของจำเป็น อ่ะมันคือของจำเป็นแต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่สุดอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าถ้าอัพแล้วเนี่ยพลังอากาศะผมขึ้นเยอะขนาดไหนนะก็มา ตอนนี้อากาศะผมพลังอยู่ที่ 2,430,000 ร้อยพันหมื่นแสน ตีไป243แล้วกัน 2,430,000 อ่ะ 2,430,000 นะเดี๋ยวเรามาทำการอัพดู อัพถึงขั้น10ปาบปาบ มันจะมี status บอกอยู่นะ แต่ว่าด้วยความที่ เราอิงจาก status ตัวธรรมดาก่อนแล้วกันเพราะว่าอันที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ตัวละครเรามันไม่ได้พลังเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอันที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะมันอาจจะไม่ได้บวกเยอะมาก243นะจาก243 2,430,000เดี๋ยวให้ดูปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่นะ10คืนทุกอันแล้วเรียบร้อยมาเดี๋ยวนะขอกดรับของก่อนแป๊บ 2,430,000 พออัพทุกอันเสร็จปุ๊บพลังกลายเป็น 2,560,000 พลังขึ้นมา 130,000อ่ะประมาณ 130,000 ใช่ไหม243กลายเป็น256อ่ะ 130,000 พลังเด้งขึ้นมา 130,000 ถามว่า 130,000 เยอะไหมสำหรับตัวผมนะผมว่ามันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่า การที่เราจะทำตัวละครตัวหนึ่งให้สุดได้เนี่ยมันต้องอัพจากหลายๆทางนะอัพแบบทางเดียวมันก็ค่อนข้างลำบากอ่ะ ประมาณนี้ก็ หิน potential 1เซต 54,000 เพชร 54,000 เพชรสามารถทำตัวละครอากาศะผมใน rate ระดับเนี้ยขึ้นมาได้ประมาณ 130,000อ่ะคุณก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่าลงทุน 50,000 54,000ได้พลังมาประมาณ 130,000มันคุ้มหรือเปล่านะต้องบอกก่อนนะว่าหิน potential มันสามารถรีได้แบบไม่ต้องเสียเพชรเราสามารถรีแล้วก็ไปใส่ให้ตัวละครอื่นๆได้แล้วก็เซตมันสามารถโยกไปให้ตัวละครอื่นๆได้ต้องบอกว่ามันมีความยืดหยุ่นแล้วกันมันไม่ได้แบบอัพแล้วอัพเลยไม่สามารถย้ายไปตัวอื่นได้อะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้คือ1อันในการอัพของกิลนะหิน potential สีม่วงอ่ะแล้วก็อีกอันนึงของกิลจะเป็นทางด้านของอาวุธ Hollow นี่ตอนนี้อาวุธ Hollow ของผมใช้เป็น Dark Trident 5 ดาวเต็ม refine บวก1แล้วก็ modify ขั้นที่2อ่ะขั้นที่2 modify ขั้นที่2มันจะนับสีฟ้าอันที่2อันนี้กับสีม่วงอันนี้ก็ ถามว่าอันเนี้ยลงทุนไปเยอะไหมผมบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยลงทุนค่อนข้างเยอะกว่าหิน potential เดี๋ยวเรามาดูกันก็ตอนนี้พลังอยู่ที่256นะอยู่ที่256พอถอดอันนี้เสร็จปุ๊บ พลังเหลือแค่236อ่ะเท่ากับว่าใส่เนี่ยพลังเด้งขึ้นมา 200,000 นี่ Dark Trident พลังเด้ง 200,000 อ่ะอันนี้นะอันนี้ 200,000 เห็นไหมจากกิลเนี่ยมี2อันแล้วนะที่เพิ่มพลังได้ประมาณ 300,000 กว่า 330,000 นะ2ชิ้นนะของกิลของประมูลกิลมี2อันละ 330,000 ส่วนทางด้านของมูลค่าการอัพDark Trident ตั้งแต่0จนมาถึงขั้นนี้นะ เดี๋ยวผมขอนับก่อน การอัพดาวเดี๋ยวเราอัพตั้งแต่การอัพดาวก่อนเลยแล้วกัน อัพดาว ตัวหลัก1อัน1ดาวใช้อีก1อันเป็น2อัน2ดาวใช้2อันเป็น4อันแล้วก็3 4 5ใช้อีกอย่างละ3 3 4 5เป็น9 10 11 12 13รวมกับตัวต้นฉบับด้วยตั้งแต่0จนถึง5ดาวใช้ทั้งหมดประมาณ13อัน13อันในการอัพ13อันในการอัพตั้งแต่0จนไปถึง5ดาวตัน ประมาณนี้ซึ่งราคาต่ออันเดี๋ยวนะ13ผมเอาเป็นราคาเบสขั้นต่ำนะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมโดน เราไม่ได้โดนราคาขั้นต่ำทุกอันเราโดนราคาแบบ มีสูงด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมนับให้เป็นราคาขั้นต่ำสุดแล้วกันก็13อันคูณ 3,000 เท่ากับว่าการอัพไอเทมไอตัวที่เป็น 3,000 เนี่ย ตั้งแต่0จนไปถึงตันเนี่ย1อันใช้เพชร 39,000 39,000 ต่อการอัพดาวตันนะแล้วก็จะมีทางด้านของการ refine Refine ขั้นที่ 1 ต้องใช้อาวุธ Dark Trident 3 อัน ต้องใช้อาวุธอันนั้นๆ 3 อัน นี่อันนี้มันเป็นขั้นที่2เนี่ยนะ ผมขอนี่ก่อน อันนี้ นี่ Refine ขั้นที่ 1 ต้องใช้อีก 3 อัน ต้องใช้ 3 อันนะ นี่ อันนี้คือของผมเนี่ย บวกขั้นที่ 1เท่ากับว่าตอนนี้ผมใช้ทั้งหมด 16 อัน 16 อันนะ เดี๋ยวนะ 16 คูณ 3,000 อาวุธตั้งแต่ 0 จนถึง 5 ดาว บวก refine ขั้นที่ 1 ผมใช้เพชรไป 48,000 เพชร ในการทำ แล้วก็การ modify item ณ ปัจจุบันผม modify ไปทั้งหมด 2 ครั้ง อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ราคา base เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณก้อนละ 6,000 ถึง 7,000 ประมาณนี้ ผมจำราคาไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมตีให้ไปก้อนละ 7,000 ละกัน 7 2 14 14,000 จากตอนแรก 48,000 บวกไปอีก 14,000 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น อ่ะ เท่ากับว่าเนี่ยมูลค่าของ Dark Trident อันเนี้ยของผมเนี่ย ราคาต่ำสุดเลยเนี่ย อยู่ที่ 60,000 ประมาณ 60,000 เพชรในการดันพลัง 200,000 มันดูน้อยไหม 60,000 เพชรในการดันพลัง 200,000 อันนี้คือราคา base ขั้นต่ำนะ ถ้าใครที่แบบโดนราคาเยอะกว่านี้อาจจะแพงกว่านี้ อ่ะ ประมาณนี้ ก็มีอยู่ 2 อันแล้วนะ potential ประมาณ 54,000 54,000 ในการดันพลัง 130,000 54,000 ในการดันพลัง 130,000 ส่วน Dark Trident 62,000 ในการดันพลัง 200,000 อ่ะ อันนี้คือของกิวนะ รวมๆแล้วเนี่ย ของกิวเนี่ย เซตของกิวอากาสะผมเนี่ย โดนไป 116,000 เพชร อ่ะ อากาสะผมโดนไป 116,000 เพชร ในการดันพลังประมาณ 330,000 330,000 ต่อ 11,000 เพชร ก็ลองพิจารณากันเอาเองแล้วกันว่ามันคุ้มค่าแก่การทำหรือเปล่า ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงเนี่ย มันต้องทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะทำเร็วทำช้าแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้คือจบไปสำหรับหัวข้อของการของกิลประมูลกิลนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นทางด้านของอาวุธ Dark Master อันนี้ก็ของกิลเหมือนกัน อันเนี้ยคือชิ้นละ 5,000 เพชร เนี่ย 50 15กับอันนี้ 55 30,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันเนี้ย 30,000 เพชรเนี่ย ผมได้พลังมาน่าจะประมาณสัก 20,000 ได้มั้ง อันเนี้ยคืออันที่เราดันขั้นหนึ่งซื้อขั้นหนึ่งมาเนี่ยได้พลังค่อนข้างเยอะ ผมจำไม่ได้ว่ามันได้พลังประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 200,000นะอ่ะ อันนี้อีก 30,000 ในการดันพลัง 200,000 แต่ว่าอันนี้คือดันมันบวกทั้ง ID มันไม่ได้บวกแค่เฉพาะตัวละคร อ่ะ ก็ลองไปเฉลี่ยกันเอาเองแล้วกันว่า 20,000 ต่อ 5 ตัว มันเท่าไหร่ก็นั่นแหละประมาณนั้น อ่ะ ของกิวอ่ะมีอยู่ประมาณ 3 อัน ก็ดันพลังได้รวมๆเนี่ยประมาณสัก 4-5 แสน 4-5 แสนต่อตัวละครละกัน อ่ะ ของกิวนะมี 3 อัน แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นทางด้านของเหรียญ เหรียญอันเนี้ยก็ดันพลังได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันก็ ส่วนตัวผมนะผมแนะนำให้เรากดเนี่ยกดชนิดแล้วเราก็เลือก Attack ก็คือเน้นเอา เขาเรียกว่าเน้นเหรียญที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีให้มันครบให้หมดก่อนครบเท่าที่เราจะทำได้อย่างของผมเนี่ยผมขาดแค่เหรียญตอนเนี้ยผมหลักๆเนี่ยผมขาดเหรียญแดงอย่างเดียวเนี่ยเหรียญอากาศแดงแล้วก็ดาคิแดง อุซุยแดงแล้วก็กียูแดงอะไรพวกเนี้ยอ่ะเหรียญแดง มันใช้แต้มแรกไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำเลยให้ อัพ Attack ให้มันเต็มก่อนอย่างของผมเนี่ยผมไม่ได้อัพ3อันก็คือผมไม่ได้อัพ3อันให้มันเฉลี่ยเท่าๆกันผมมาลงอันเดียวให้มันเดี๋ยวผมจะอัพอันเดียวเนี่ยให้มันตันก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปทยอยอัพอันที่2อันที่3อีกอันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะอัพเป็น Attack ของ First Edition ให้เต็มไปก่อนแล้วก็ Attack ของSecond Edition ให้เต็มแล้วก็ Attack ของ Third Edition ให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยไปไล่อัพ HP ทีหลังอันนี้ก็ไม่ผิดมันแล้วแต่ส่วนตัวผมลงอันเนี้ยอันเดียวให้มันจบๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำอันที่2อันที่3ทีหลังอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดันพลังได้ค่อนข้างเยอะเพราะมันเพิ่มพลังมันเพิ่ม HP แบบเนี่ยเกือบ 200,000 อะแล้วก็พลังโจมตีอีกประมาณ 20,000 กว่าๆอันนี้ก็ได้พลังค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันเนี้ยมันรีไม่ได้นะก็เลยไม่สามารถให้ดูได้ว่าก่อนอัพกับหลังอัพมันเพิ่มต่างกันขนาดไหนอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นทางด้านของวิวอันเนี้ยผมแนะนำให้อัพแค่ 2-3 อันก็พออัพแค่ตามตัวละครที่เราเล่นอย่างสมมติ ID ผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ย เราไม่ได้เล่นตัวธาตุลมทีมหลักผมเนี่ยไม่มีตัวธาตุลมเลย ไม่มีตัวธาตุลมเลยนะผมก็เลย ไม่ได้อัพธาตุลมธาตุลมคือเป็นศูนย์ผมไปอัพทางด้านของธาตุไฟที่มีเนสโกะอสูรที่ผมใช้ ธาตุน้ำที่มีทางด้านของ กิยูชุดวอร์มแล้วก็ทางด้านของชิโนบุที่ผมใช้แล้วก็อสูรที่ผมใช้เป็นทางด้านของอาคาสะเป็นตัวหลักแล้วก็ดาคิเป็นตัว damage รองที่ผมใช้มาอัพแบบเนี้ยมันจะได้พลังค่อนข้างเยอะกว่าที่เราจะอัพแบบเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือเรา เขาเรียกว่าเราเน้นตัวละครธาตุไหนเราอัพ วิวของอันนั้นอ่ะให้มันค่อนข้างเยอะถ้าสมมติใครที่เล่นเป็นทางด้านของ ซานิมิเป็นหลักแบบว่าอวยซานิมิเลยแบบปั้น4ดาวลุ้ง3ดาวลุ้งอะไรประมาณเนี้ยคุณก็มาอัพทางด้านของ WL ของสายฟ้าให้มันค่อนข้างโดดกว่าอันอื่นๆคุณอาจจะอัพอีก3อันน่ะให้มันเฉลี่ยกันสัก 40-50 แต่ว่าสายฟ้าเนี่ยคุณควรอัพแบบ 60-70 ให้มันโดดๆไปเลยอ่ะตัวละครซานิมิคุณเนี่ยจะค่อนข้างเก่งมากๆในการแบกทีมเพราะว่าการอัพอันเนี้ยให้มันเลเวลสูงๆอ่ะมันได้ status เยอะอย่างอันเนี้ย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น status ของปีศาจเนี่ยอย่างเนี้ยผมได้เป็นเลือด120,000เนี่ยปีศาจผมได้เลือด120,000 attack อีก 5,800 แล้วก็ speed อีก 20 หน่วย แล้วก็เอฟเฟกต์ breakthrough อันนี้ผมอัพไปจนแบบว่า 3 4 5 6 7ไป 7 ขั้น มันได้เอฟเฟกต์เป็นอันนี้ HP 3% Attack 3%เฉพาะอสูรนะ เฉพาะอสูร แล้วก็อันนี้เป็น Attack อีก 1%แล้วก็อันนี้ก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ย เพื่อนทั้งหมดในทีมเราเนี่ย จะได้ทางด้านของ Damage Resist เพิ่มขึ้น 6% 2 turn นั่นเองนะ อันเนี้ยเอฟเฟกต์อันสุดท้ายเนี่ยแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนี่ มันจะมีเขียนอยู่นะ ก็ลองไปอ่านเอาว่าแต่ละอันมันเพิ่มอะไรได้ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยไอ้พวก status ไอ้อย่างเงี้ยมันได้เฉพาะเผ่าของอันที่เราอัพอย่างเนี้ยมันได้อสูรแล้วก็อย่างอันเนี้ยก็ได้ตัวธาตุไฟ อันนี้ก็ได้ตัวธาตุน้ำมันแยกกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่ทีมแล้วกันว่าเราใช้ตัวละครธาตุอะไรเป็นหลัก เราก็ไปอัพอันนู้น ไปอัพแต่ละอันน่ะอ่ะมันจะได้ค่อนข้างดีกว่า อันนี้คือหมดไปของทางด้านของ วิวแล้วก็ จะเป็นทางด้านของการ refine อันเนี้ย refine อาวุธอันเนี้ยมันแล้วแต่คน แล้วแต่คน เพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อัพแบบโถมตัวเดียวแบบผม บางคนเนี่ยเขาอัพแบบแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันทุกอันเนี่ยให้เป็นเลเวล100ก่อนอ่ะให้เป็นเลเวล100ก่อนทุกอันเนี่ยเป็นเลเวล100ก่อนทุกอัน หรือไม่ก็อาจจะเป็น อัพเป็น120ทุกอัน103 105ทุกอัน แล้วค่อยแบบทยอยอัพไปเรื่อยๆ การอัพแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้พลังทีมเราขึ้นค่อนข้าง พลังรวม ID อ่ะมันขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวละครเรามันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สุดเป็นตัวตัวไป แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมเน้นอัพแบบตัวละครสุดเป็นตัวตัวไปอย่างอากาศะเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ที่เลเวล199แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จอันนี้แล้ว เท่ากับว่าผมจะได้เซตอสูร1เซตที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ถ้าเกียวเมมาเนี่ยผมก็สามารถโยกเซตเนี่ยทั้งเซตไปให้ทางด้านของเกียวเมได้ประมาณนี้ ก็ถามว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมัน ได้มากน้อยต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ก็อันนี้เป็นพัดอสูรเดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน100เดี๋ยวนะอันนี้100ได้เท่ากันอ่ะโอเค ไม่ว่าจะเป็นอาวุธไหนก็ได้เท่ากัน อย่างอันเนี้ยพัดเนซึโกะเนี่ย พลังโจมตีอยู่ที่30,300กับไอ HP 30,000 HP 30,000 Attack ได้1,500เลเวล100นะ แล้วก็ถ้าเป็นอาคาสะเนี่ยอยู่ที่เลเวล200เนี่ยก็ได้79,000กับ3,900ก็ได้มากกว่าเดิมประมาณ เท่าตัว กว่าๆอ่ะประมาณเท่าตัวกว่าๆ30,000เป็น60,000ก็ได้มากกว่าประมาณ19,000แล้วก็อันนี้ได้อีกประมาณ1,900อ่ะก็ ห่างกันเนี่ย100เวลเนี่ย status ที่ได้ต่างกันเนี่ยก็คือ HP ประมาณ 49,000แล้วก็ Attack อีกประมาณ1,900อ่ะประมาณนี้อ่ะที่เห็นอากาศะผมเนี่ยพลังค่อนข้างเยอะแล้วก็ต่อยค่อนข้างแรงเนี่ยเพราะว่าผมอัพเป็นตัวตัวมันเลยทำให้ตัวละครอากาศะเนี่ยมันค่อนข้างโดดกว่าตัวอื่นๆในทีมหน่อยนะอากาศะผมเนี่ยบางทีต่อยแบบหลัก10กว่าล้านเกือบ20ล้านอ่ะเพราะว่าผมอัพเป็นตัวตัวไปมันเลยค่อนข้างโหดกว่า อย่างเนี้ยพลังเนี่ย อยู่ที่ 2,560,000 ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยอย่างดาคิเนี่ยอยู่ที่1,900,000กิยูเนี่ยอยู่ที่2,100,000แล้วก็ชิโนบุเนี่ย1,500,000แล้วก็ เนซุโกะอยู่ที่1,800,000จะเห็นได้ว่าอากาศะเนี่ยมันค่อนข้างโดดกว่าตัวอื่นพลังอะไรพวกนี้ค่อนข้างโดดกว่าตัวอื่นอย่างที่บอกไปว่าผมลงทุนกับอากาศะไปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นหิน potential ของกิลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาวุธฮอลโลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคอมมาแดงอันเนี้ยผมทุกอย่างเนี่ยผมประเคนให้อากาศะ หมดเลยเพื่อเป็นตัวแบกเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่า ตัวละครอสูรน่ะมันเก่งกว่าตัวละครฝั่งคนแล้วยิ่งเราทำตัวละครอสูรน่ะให้4ดาวรุ้งได้แล้วมันก็จะยิ่งเก่งกว่าตัวละครฝั่งคนที่4ดาวรุ้งเท่าๆกันเพราะว่าด้วยความที่มันปั้นยากกว่าแล้วก็พวก stat ต่างๆพวก skill เนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าฝั่งคน meta ตัวฝั่งคนหลายๆตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครที่ทำตัวละครอสูรให้สุดไม่ว่าจะเป็นดาคิหรืออากาสะก็ได้นะทั้ง2ตัวเลยทั้ง2ตัวเนี้ยเก่งพอๆกันมันเก่งพอๆกันเลยแต่ว่าส่วนตัวผมอวยอากาสะเยอะกว่าผมเลยอัพอากาสะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อัพอสูรได้4ดาวรุ้งอ่ะผมแนะนำให้คุณลอง ประเคนทรัพยากรเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยให้ตัวละครอสูร4ดาวของคุณเนี่ย มันเห็นผลจริงๆนะอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเห็นผลจริงๆมันเก่งแบบเก่งเว่อร์ๆต้องบอกอย่างเงี้ยว่ามันเก่งเว่อร์ๆอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับแนวทางการดันพลังนะก็น่าจะมีประโยชน์แหละเพราะลองเปรียบเทียบให้แล้วว่า เสียเพชรอันไหนได้พลังขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะก็น่าจะพอเป็นประโยชน์ได้แหละอ่ะหลักๆเนี่ยที่เสียเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของกิลเนี่ยแหละ อย่างอื่นนะมันเสียเพชรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจากที่ผมดูส่วนมากเนี่ยตั้งแต่ประมูลกิลเข้ามาเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าเพชรผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเอาไป ประมูลของกิลเพื่อมาทำตัวละครทำอะไรค่อนข้างเยอะก็คือเราเสียเพชรอะค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยพลังเราก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเอาจริงพลังผมเนี่ยเด้งค่อนข้างไวมากเพราะว่าผมประมูลของกิลเนี่ยทุกวันผมตื่นเช้าทุกวันนะ <laughs> เพื่อมาประมูลของกิลนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าประมูลกิลอ่ะมันมีตอนกี่โมงนะก็อย่างที่บอกไปนะตีบอสตี 5ถึง7โมงเช้าประมูลกิล7โมง2นาทีถึง7โมงครึ่งประมูลโลก7โมง1นาทีจนถึง7โมง44นาทีอ่ะประมาณนี้โอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะก็น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับ การลงทุนในการประมูลกิลนะ ก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเหรียญราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวากันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม